สวัสดียามเช้าครับผม ก็วันนี้ก็จะพามายามบ่วงหนูเช่นเคยนะครับ ก็เมื่อวานมาดักไว้ครับ ไม้แถบนี้นะครับ ไม้แถบนี้ก็เป็นไม้ที่เจ้าของนาเขาแนะนำมานะครับ ก็ ทำตามคำขอครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลยนะครับเอาครับ เรามาดูคันแรกกันเลยนะครับ คันแรกก็ดูแล้วท่าทางจะแห้วครับ รอยติดพันครับ แต่ไม่เลือกครับ เนี่ยครับ ปัญหาคือแบบนี้ครับ <laughs> นี่ครับท่านผู้ชม ติดพันหญ้าเลยนะครับ แล้วไม้แถบนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วยนะครับ ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับ โอ้โห เหมือนกันเลยครับแถบนี้ รอยติดพันหญ้าเหมือนกันหมดเลยครับ แต่ดูแล้วไม่น่าจะได้ตัวแล้วครับแบบนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันครับว่าจะได้กี่ตัวนะครับ แนวนี้ เดี๋ยวผมไปแถบนี้ก่อนนะครับ พยายามแถบนี้ก่อนครับ วนมาครับ แล้วค่อยมาจบแถบนี้นะครับ โอเคครับ โอ้ แต้มแรกมาแล้วครับท่านผู้ชม พันหญ้าอยู่เลยครับ แต้มนี้ นี่ครับ ติดตายเลยครับ ติดตายนะครับ นี่ครับ หนึ่งแต้มครับ มาชมแต้มที่สองครับ นี่ครับ นี่นะครับ แต้มที่สอง โอ้ ผลงานถือว่าโอเคอยู่ ได้สองแต้มแล้วนะครับ <laughs> มาลุ้นครับวันว่าวันนี้จะได้หนูพุกหรือเปล่าครับ คลิปที่แล้วเราไม่ได้หนูพุกนะครับ เรามาลุ้นคลิปนี้แล้วครับ ว้าว นี่ครับหนึ่งตัวครับ โอ้โห นี่ครับ นอนเลยครับ นอนท้องขาวเลยครับ ยังมีตัวครับ นู่นครับท่านผู้ชม ติดสองคันคู่ครับ เอ๋ไม่ธรรมดาแล้วนะครับ คันไหนที่หลุดก็หลุดไปครับ คันที่ได้ก็ได้ละครับ นี่ครับ หมายนี้ครับ มาลุ้นกันครับ ว่าจะได้หนูพุกหรือเปล่านะครับ หมายตามใจเจ้าของนาครับ ภาคสองครับ ตามใจเจ้าของนาภาคสองนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เจ้าของนาลุ้นจังเลยครับ เชียร์จังเลย ให้มาดักครับ <laughs> แล้วทางก็เก่าๆครับ คุยก็พอมีครับ แต่แถบทางนู้นคุยเยอะครับ แถบทางนี้ครับ คุยเยอะ แต่เป็นคุยเก่าๆครับ หนูย้ายเหมือนหนูย้ายหมดแล้วครับ แต่ก็ดักก็ยังพอติดนิดๆหน่อยๆนะ ลองดูครับ นี่ครับ น่าจะมีผลงานครับ ใส่ยาใส่รัดเลยนะครับ นี่ครับ โอ้โห มีจริงๆครับ ตรงนี้ดักสามคันครับ ได้หนึ่งแต้มนะครับ นี่ครับ โอเคครับ นี่ครับ สามคันได้หนึ่งแต้มครับ ก็ยังดีครับ แต่วันนี้เรายังไม่เจอหนูพุกเลยนะครับ เจอแต่ท้องข้าวครับ คุยหนูพุกมันมีอยู่ครับ แต่คุยมันเก่าครับ ท่านผู้ชมครับ ตรงนี้เหมือนจะโดนตัวนะครับ ดักไว้ครับ ตรงนี้ โดนไม่โดนนะครับ เข้ามาลุ้นใกล้ๆครับ คันนี้ไม่ติดนะครับ ชนครับแต่ไม่ติด แต่คันนี้ติดครับโอ้ หนูท้องข้าวครับ หนูท้องข้าวตัวสวยครับ ตัวนี้ ตัวนี้ตัวดีนะครับ ท้องขาว โอเคใส่ตรงนี้ไว้สองสามคันนะครับ เดี๋ยวเราลุ้นคันนี้กันหน่อยครับ ว่ามีตัวหรือเปล่า แนวนี้เราใส่ไว้หน่อยเดียว แล้วเราก็หักหัวกลับเลย ชนครับแต่ไม่ติดนะ โอเคครับ ชนครับคันนี้แต่ไม่ติด โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลุ้น คันต่อๆไปกันต่อนะครับ โอเคครับ มาดูคันนี้กันต่อครับ นี่ครับ คันนี้ครับ ล้มๆนะครับ คันเอียงๆครับ ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่านะครับ นี่ครับ คันนี้ครับ ไม่ติดนะครับ ผมดักปากรูเลยครับ นี่มันไส้มัน ไม่โดนตัวนะครับ ชนอยู่ครับ คุยหนูพุกครับ อันนี้ ดูอันล่างครับ อันนี้อันล่างติดตวงครับ โอเคครับ อย่างดีครับได้แต้มมาครับ นี่ครับ หนูท้องข้าวครับ ตัวสวยครับ โอเคครับ นี่ครับ มาชมคันนี้ครับ นี่ครับ คุยนู่ครับ มันเป็นคุย คุยแบบคุยหลางๆนะครับ คุยมันไม่มีตัวครับ แล้วทางก็ยังไงไม่รู้ผมก็ดักไปครับ นี่ครับ มันก็ได้ตัวอยู่ครับ ได้ตัวห่างๆครับ นี่ครับ นอนนิ่งเลย ได้ตัวห่างครับ แต่ตัวดีครับ ตัวสวย ห่างๆตัวก็จริงครับ แต่หนูตัวสวยมากครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปลุ้นคันต่อไปกันนะครับ นี่ครับ คันนี้ครับ คันนี้ติดพันหญ้าครับ เห็นแต่ไกลเลยครับ เห็นแต่ไกลเลยนะครับ ว้าว หนูท้องข้าวครับ นี่ครับ หนูท้องขาว หนูท้องขาวตัวสวยๆเลยครับ โอเคครับ นี่ครับ แนวนี้ครับ ที่ว่าจะมีลุ้นอยู่ครับ แนวนี้อีกแนวเดียวนะครับ ลุ้นที่ครับ ว่าจะได้ถึงสิบตัวไหมวันนี้ <laughs> ไม่ นี้ก็เอาใจเจ้าของนาครับ เจ้าของนาก็ลุ้นให้ดักจังเลยครับ ไปนาไหนก็ลุ้นให้ดักอยู่นั่นแหละครับ เอาตามใจหน่อยครับ ดูสิ วันนี้จะได้กี่ตัวครับ ว้าว แต้มมาเรื่อยๆหรือเปล่าครับท่าน นี่ครับท่าน ท่านผู้ชมทุกคน แต้มมาเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ถึงไม่ค่อยติดก็ยังได้เรื่อยๆครับผม ก็ลุ้นกันต่อไปครับ นี่ครับท่านผู้ชม ลักษณะครับ ติดพันหญ้านะครับหญ้ารับเลยครับ นี่ครับ เป็นแบบนี้ครับ สองคันแล้วครับ สองสามคันแล้ว ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับวันนี้ ได้สักกี่ตัวนะครับ รอชมกันนะครับ นี่อีกคันนะครับ ติดพันหญ้ารับเลยครับนี่ครับ ลักษณะรับไปหมดเลยนะครับ แนวนี้ นี่ครับบวง บวงขาดครับ ไม่รู้โดนอะไรนะครับ ว้าว นี่ก็สุดท้ายแล้วครับ พอดีแล้วครับ ติดสองคันสุดท้าย แน่ๆ ได้สองคันสุดท้ายนี่แหละครับ นี่ครับ หนึ่งแต้มครับ นี่ครับ แล้วนู่นอีกแต้มครับ โอเคครับ ก็หมดแล้วครับ สุดแค่นี้ เดี๋ยวเราก็รอชมครับ ผลงานรวม ว่าจะได้สักกี่ตัวนะครับ รอชมสักครู่นะครับ นี่ก็โอเคแล้วครับ สรุปผลงานครับ วันนี้ก็ได้มา สิบสอง แต้มนะครับ ความจริงมันก็ติดหลายแต่หลายแต้มอยู่นะครับ มันโดนอะไรกินไปหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจครับ หลายแต้มเลยครับ ประมาณ สี่ห้า แต้มได้ ก็เสียดายอยู่เหมือนกันครับ กลางคืนเราไม่ได้มายามนะครับ ถ้าเรามาก็จะได้เพิ่มมาอีกนะครับ ก็นี่นะครับ วิถีชีวิตคนทำงานครับ หลังเลิกงานครับ หาอยู่หากินครับ ช่วงหลังเลิกงานครับผม ก็เดี๋ยววันนี้ก็ออกดักอีกเหมือนเดิมแล้วครับ แต่ยังไม่รู้ว่าจะไปใหม่ทางไหนครับ ต้องตะเวนดูก่อนครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ วิถีชีวิตหากินแบบบ้านๆเรานะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ